สวัสดีค่ะ วันนี้ไอ้พาทุกคนมาอยู่ที่ร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะ วันนี้มีนัดทานข้าวกับครอบครัวค่ะ ตอนนี้ออเดิร์ฟก็มาเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นกุ้งทอดแล้วก็ถั่วและญี่ปุ่นจ้า เด็กคนนี้ชอบมากๆเลยค่ะ ทานจนหมดเกลี้ยงเลยค่ะ อาหารก็ทยอยเสิร์ฟแล้วนะคะ ทุกคน ซูชิอันนี้เป็นเซตนะคะ ชื่อว่า All Blue Ocean ค่ะ ถ้าจะไม่ผิดนะทุกคน ส่วนอันนี้จะเป็นสเต็กแซลมอนค่ะ แอบเผ็ดไปสำหรับเด็กนะคะ สรุปเด็กก็เลยมาจบลงด้วยเซต unagi อันนี้ค่ะ มี unagi มาให้สองแบบนะคะ อร่อยมากๆเลยจ้า เซตสลัดเราสั่งมาสองเซตนะคะ เป็นเซตสลัดปลาเงินแล้วก็เป็นแบบมีปลาดิบด้วย อันนี้ก็อร่อยนะคะทุกคน ให้มาจานใหญ่มากๆเลยค่ะ น้ำจิ้มซอสเขาก็อร่อยนะคะ ส่วนอันนี้เป็นเซตข้าวนะคะ กับสลัดที่มาในเซตของปลาแซลมอนสเต็กค่ะ จานนี้ก็จะเป็นรวมซูชินะคะ มาแบบจุกๆเลย มีตัวปลาไหลยาวๆ อันนั้นตรงกลางก็อร่อยจ้า เอยเดย์แล้วก็ลูกนะคะ เพิ่งมาทานร้านนี้เป็นครั้งแรกนะคะ รู้สึกประทับใจเหมือนกันนะ ซูชิเขาให้ชิ้นค่อนข้างใหญ่แล้วก็หนามากๆเลยนะคะ ราคาก็ถือว่าดีเลยนะคะ ทุกคนเมื่อเทียบกับคุณภาพที่ได้รับนะคะ ซูชิที่มาก็มาเป็นคำแบบหนาๆเลยนะคะ คงได้มาซ้ำอีกแน่ๆค่ะ วันนี้เราจองมาเป็นห้องส่วนตัวนะคะ เพราะว่ามีวันคล้ายวันเกิดของอาม่านะคะ ของเด็กๆนั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งปกติเขาจะไม่รับจองนะทุกคน ถ้ารับจองก็คือจะต้องเป็นห้องส่วนตัว ซึ่งจะมี minimum spend ที่ หกพัน บาทนะคะ
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ่าให้ลูกหน่อย
แอบติดนิดนึงนะคะ ตรงที่รู้สึกว่าโต๊ะในห้อง private อ่ะมันแอบเล็กไปนิดนึงนะคะ เพราะเวลาของมาเยอะๆแล้ววางไม่พอเลยค่ะ ใครสนใจอยากทานแบบนี้ก็มาที่นี่เลยนะคะ maguro ค่ะ ใครชอบเมนูไหนมาคอมเมนต์บอกกันด้านล่างบ้างนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วไว้พบกันคลิปหน้าจ้า